สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศช่วงบ่ายโมงครึ่งครับพี่น้อง เราไปเบิ่งเวทีกันครับพี่น้อง ฮอดไสแล้วนะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ มื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ จวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับผม เริ่มตั้งแต่หกโมงแลงเป็นต้นไปนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ เวทีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อากาศดีครับ อากาศดีนะครับวันนี้ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศดีครับ อากาศภายในงานวันนี้ครับ โอ้เวทีใกล้จะเสร็จแล้วครับ หวัดดี หวัดดีผาสุก
ขายกันนานมาเลย
ฮะ
มาขายอยู่นานแล้ว
โอ้ย ไปแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คู่เก่ามันหายไปเอามาแทนจำได้อยู่เออเดี๋ยวมัน
เออเอา ขอบคุณมาก
ครับครับเดี๋ยวมันตั้งร้านก็ได้ครับ
โอเค โอเค ขายดี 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 เวทีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ จวดจ้าดฟาดบึ้ม หยังน้อเพิ่นมาหยังอ่ะ
เรื่องเวทีครับ
ฮะ
เรื่อง
ทำไมเหรอ
หันเวที ตอนแรกคุยกันหันอย่างนี้
อืม
แล้วหัวหน้าเขามาให้เอียงออกมาอีกนิดนึง
อืม อืม
เรื่องเสียง มีปัญหาตอนนี้เรื่องเสียง ต้อง drop เสียง
ทุกที่แหละกทม
ครับ
ต้องทำใจ
ตอนแรกหันว่าจะหลบบ้านฝั่งนี้
อืม
ทีนี้เข้าไปทางนู้นเต็มๆทีนี้ก็คือแก้ปัญหา
อืม
ตรงเวทีไม่ได้คือ drop เสียงลงครับ
อ่า จบเกมกันไปเลยครับ บรรยากาศ ช่วงแลงๆครับพี่น้องครับ โอ้โห โอ้โอ
เป็นตาว่าอยู่ว่า มันมันก็น่าสิเว้าได้
อ้าว น้องซอนถ่ายอีกแล้ว น้องซอนขยันมากเลย ครับพี่น้องครับ บ่ายโมงครึ่งครับ ทีมงานมานอน โอ้
มาแล้วเว้ย
เสี่ยบี้
มาแล้วเว้ย
เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ต
สวัสดีครับยายไรกานต์ชัยวิไลศิลป์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้เจ้าพ่อยูทูบเบอร์ต้นต้นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ผู้ติดตามตอนนี้ปาเข้าไปสองแสนกว่าแล้ว จริงๆเลยครบล้านแล้ววันนี้
พู้นล่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
ย่างบ่ได้พู้นล่ะจั่งสิครบล้าน
เออ
พู้น
มือประวางดอกมือเพิ่น
โครงการ ข้อยไปซื้อคอนแทกเลนส์
เจ้
เขาให้เกิบมา
โอ้เอาเอาใส่ใส่ผมกันได้มาคู่หนึ่งเมื่อกี้
พระศุกร์ละให้ <laughs> เออ
ได้กับพระทุกพี่ใจไอ้หักผมแหละ
ดีดี
อืม ไว้จะมักจะเกือบเจ้าแน่ที่จะใกล้
ข้อยมักใส่จั่งซี้แหม
อ่า เป็นไงเมื่อคืน
เราก็จวดแหล้วเนาะ
บ่หมานบ่ถามบ่ได้บ่หมาน
หมานซุมื้อ
หมานตลอด
มื้อละสี่ห้าร้อยหมานซุมื้อ
เด้ โอ้ใครแน่เว้ยเอาดวงเจ
สองโตเนาะ
เอา
เอ๊ ผู้หมานพี้
ฮะ
พู้ยนั่ง
ผู้นี้ป่ะ
ผู้นี้หมาน
หมานคักบ่เมื่อคืน
มันมันแล้วลูกไส้ให้ลูกไส้ยกผมให้เลย
บ่
เนี่ย
แหม
ลูกชายไหนลูกชายโจ้น่ะ เออ
เห็นพอบ่ได้ดิ
โอ
โอ้
้หมาในลูกชายมาตี
เออ
โอ้
คันซั้นก็บ่ได้เลียแหล้ว
โอ้ว่าท่านบ่ได้เลยอ่ะ
บ่ได้เลียเลย ไปไปไปกินกาแฟเห็นร้านกาแฟอยู่น่ะ
ว่าแต่ลูกเมียบ่ได้บ่ได้แหบเขาบ่ได้แหบหยังเลย
บ่ ไปกินกาแฟวันนั้นน่ะร้านกาแฟอยู่น่ะ
หั้นเด้
เอออินทนินน่ะ
อีเทื่อนี้ <laughs> อ่ะพี่น้องครับ มื้อแลงมาม่วนนำกันครับพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม